เพราะโรคต่างๆและสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงในทุกวันเราจึงต้องมีภูมิคุ้มกันที่ดีกว่าห่างไกลโรคห่างไกลหวัดห่างไกลภูมิแพ้ เพราะวิตามินซีช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้กับตัวคุณสวยสดใส
แล้วมันดียังไงอะคะ
ก็สวยผิวพรรณดีเปล่งปลั่งให้แต่งหน้าติดแบบนี้ไงคะ เพราะวิตามินซีนั้น ไม่มีอาการอะไรเลยเหรอ
อ๋อ เพราะว่าป้าน่ะ กินวิตามินซี Emergen-C เป็นประจำทุกวัน ร่างกายถึงได้สุขภาพแข็งแรง สบายสบาย
เนี่ยไงครับก็เพราะวิตามินซีช่วยต้านอนุมูลอิสระดูแลหลอดเลือดและหัวใจรวมไปถึงควบคุมระดับคอเลสเตอรอลอีกทั้งยังช่วยสร้างความแข็งแรงให้เส้นเอ็นกล้ามเนื้อและกระดูกรู้แล้วใช่ไหมวิตามินซีดียังไงวันนี้เริ่มทานได้